สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน หลายคนถามว่า ครูหายไปไหน จะบอกว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้หายไปไหนเลย แต่ว่างานเยอะมาก เยอะแบบ เยอะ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 สุดๆเลย ครูย้ายหลายคนน่าจะรู้ว่าตอนนี้ครูย้ายจากภูเก็ตมากรุงเทพแล้ว นะครับ ดังนั้นแล้วเวลาที่งานที่ภูเก็ตเนี่ยก็คือจะไม่ได้รับแหละ ใช่ไหม แต่งานที่กรุงเทพอ่ะคือนักเรียนอ่ะที่เคยดู YouTube ของครูแล้วก็สนใจอยากจะเรียนกับครูอ่ะติดต่อมาเยอะสุดๆ เยอะจนถึงขนาดที่ว่า 7 วันน่ะ ครูไม่ปิดร้านเลย โดยปกติร้านของครูจะไม่มีวันหยุด นะครับ 7 วันเนี่ยครูสอน 7 วันเลย เป็นเวลา 3 เดือนติดเคยเป็นมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเวลาที่ครูจะเอามาอัด YouTube หรืออะไรเนี่ยมันน้อยมาก แต่ถามว่าคิดถึงไหมกับการอัด YouTube คิดถึงมาก นะครับ คิดถึงแบบว่าถึงขนาดว่าปีนี้ต้องคุยกับน้องแล้วว่า ขอนะหยุด 1 วันเพื่อที่ว่าเราจะมีวันในการเตรียมงานเนาะในการอัด YouTube ในการทำหลายๆอย่าง นะครับ แล้วก็หลายคนน่าจะรู้ว่าครูก็เริ่มที่จะมีผลิตภัณฑ์ แต่ว่าในสมัยก่อนผลิตภัณฑ์ของครูเนี่ยก็ยังไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจน นะครับ เนื่องจากว่าครูทำทุกอย่างเอง ในงานทั้งหมดของร้านครูเนี่ยครูเป็นคนรันเองหมด ครูอัด YouTube เอง ครูคิดแผนการสอนเอง ครูสอนเอง ครูตัดต่อเอง ครูถ่ายรูปสินค้าเอง ครูลง Shopee เอง ครูตอบลูกค้าเอง ครูยิง ad เอง วิ่งไปรับลูกค้าเอง นึกออกไหม คืองานทุกอย่างเนี่ยคือ มาที่ครูหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ปีนี้เนี่ยก็เลยมีการวางระบบชีวิตใหม่ เพราะไม่งั้นดิฉันไม่ไหวแน่ๆ ดิฉันต้องแบบ เหนื่อยแน่ๆนะคะ ดังนั้นแล้วปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะกลับมาลงโซเชียลใหม่ แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่าง ให้มันมีระบบ มีแปลนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น YouTube เนี่ยไม่รวมเทปนี้เนาะ เราจะเริ่มกลับมารันใหม่ 1 เดือนเราจะลง 2 คลิป ครูวางแผนไว้แล้วด้วยว่าในเดือนมกราเราจะทำอะไรบ้าง เดือน กุมภาเราจะทำอะไรบ้าง มีนาเราจะทำอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ครูก็จะรันไว้หมดเลย วางแผนไว้หมดเลย แล้วก็ปีนี้เนี่ยจะเริ่มมีคอร์สออนไลน์ด้วย นะครับ เนื่องจากว่ามีนักเรียนหลายคนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์ แต่ว่า ครูบอกก่อนว่าออนไลน์ของครูอ่ะมันจะเป็นเฉพาะคอร์ส advance เท่านั้น ถามว่าทำไมคอร์ส basic ของเราไม่ทำ คอร์ส basic ของเราไม่ทำ เขาเรียกว่า ไม่ทำออนไลน์ สาเหตุเพราะว่า 1 ครูเคยทำแล้วมันเป็นช่วงโควิดอันนั้นน่ะเราจำเป็นจะต้องทำจริงๆแต่ว่าตอนนี้ทำไมเราถึงทำไม่ได้เนื่องจากว่าครูอยากเจอนักเรียนครูอยากจะจับมือนักเรียนว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอยู่ที่คุณเรียนจากออนไลน์มาแล้วเนี่ยมันผิดนะ แปลว่าคุณยังเข้าใจไม่ถ่องแท้คุณมาเจอกับครูก่อนไหมเดี๋ยวครูสอนให้อย่างเงี้ย แต่นักเรียนก็มีความจำเป็นหลายอย่างดังนั้นครูเลยตัดสินใจว่า ขอลดออนไลน์ลงก่อนดีกว่าขอลดออนไลน์ที่เป็น basic ลงก่อนดีกว่าแต่ว่าคอร์ส advance เนี่ยก็จะยังมีอยู่นะคะคอร์ส advance เนี่ยก็จะลง3คลิป ต่อเดือนนะครับทุกวันที่10 20 30นะครับอันเนี้ยจะเป็นไลน์ advance ทั้งหมดเลยรวมทุกอย่างเลยรวมคอร์สปั้นรวมคอร์สอะไร ทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลยนะดังนั้นแล้วครูขอทำเป็นคอร์สออนไลน์ในแบบนั้นเนื่องจากนักเรียนหลายคนเขาสนใจอยากจะเรียนกับครูแต่ว่า ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสมาเรียนเนาะ คอร์ส advance ไม่มีหมดอายุนะคะดังนั้นแล้วใครสนใจอยากจะเรียนก็ทักมาได้เพียง990 บาทเรียน3รายต่อเดือนแล้วก็ไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกเดือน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 จนกว่าครูจะเลิกกับอาชีพนี้ไปเลย นะคะเพราะฉะนั้นก็ plan ไว้ว่าจะทำเป็นแบบ ยาวๆนะคะยาวๆไปเลย อ่ะ โอเค ปี นี้เราเกริ่นมาแล้วถึงเรื่องของความยุ่ง เนาะ ปีนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จ ใครที่ตั้งใจจะขยายสาขาก็ขอให้ขยายสาขาได้เยอะๆเลยนะคะใครที่ มีลูกค้าเก่าก็ขอให้มีลูกค้าใหม่ด้วย นะคะใครที่ อยากจะประสบความสำเร็จด้านนี้งานแข่งก็ขอให้ชนะ นะคะได้ที่หนึ่งเลยเนาะ ใครที่ตั้งใจอยากจะหาอะไรเรียนเพิ่มก็ยินดีด้วยแนะนำด้วยนะคะเพราะว่าความรู้มันไม่มีสิ้นสุดหรอก เนาะ แม้กระทั่งว่า ผ่านไปแล้วอะบางคนอายุ บอกว่าตัวเองช่าง10ปีแล้วอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมว่าสีทาเล็บเจลหรือเล็บเจลเนี่ยมันมีอะไร ใหม่ๆมันมีเทคนิคใหม่ๆมันมีความใหม่อยู่เสมอทำไมครูถึงหลงรักอาชีพช่างทำเล็บเพราะว่า มันไม่เคยตายเลยอะ เธอรู้ไหมปีที่แล้วอะไรมาแรงคือผงขัด สีลูกแก้วมาแรง ปั้นนูนมาแรงเนาะ คือมาแรงมาก เยอะมาก แต่ว่าเทรนด์แฟชั่นก็อาจจะเปลี่ยนถูกปะคะ ดังนั้นแล้วเราก็ควรจะต้องเตรียมพร้อมอะไรไว้หลายๆอย่างเสมอ รวมถึงความรู้ใหม่ๆ เนี่ยแหละครูถึงชอบ เพราะว่าครูชอบเรียนรู้ ครูเลยรู้สึกแบบว่าเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ย มันสนุกอ่ะ มันรู้สึกว่าเอ้ย ความรู้นี้ยังไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ปีนี้ทาง Mamanail จะมีอะไรใหม่ๆบ้าง เนาะ ก็นี่ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ คือครูจะเริ่มมีแพ็กเกจใหม่ๆ แล้วก็สีล็อตใหม่ๆออกมานะคะ แต่ตัวนี้ที่เห็น 5 ตัวนี้ไม่ใช่สีเนาะ จะเป็นแบบอื่นนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง แต่ว่าจะเป็นเริ่มจะเป็น signature แล้วก็เป็นตัวตนครูมากๆ ถ้าสังเกตจริงๆแล้วครูจะชอบอะไรที่มุงมิงมุงมิงน่ารักอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาครูออกแบบแพ็กเกจตอนนี้ก็จะออกแบบให้มันดูมีความน่ารักน่ารัก ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวครูจะวางใกล้ๆ มองเห็นไหม อันนี้คือ multi gel นะคะ น่ารักน่ารักหน่อย เห็นไหมคะ อันนี้คือ multi gel เราใช้กล้องมือถือเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ชัดอะไรมากมายนะคะ วางก่อนเดี๋ยวร่วง อันนี้ก็คือ super base นะคะ Glossy Top เห็นไหม มันจะมีความน่ารักน่ารักเพิ่มมากขึ้นนะคะ Sticky Foil นะคะ True Matte นะคะ 5 ตัวนี้คือ Functional Gel หรือเจลที่เอามาใช้งานจริงๆเลยนะคะ แต่โดยปกติแล้วหน้าตาของขวดจะไม่ใช่แบบนี้ ขวดรุ่นเดิมจะเป็นแบบนี้ ขวดดำๆ เห็นไหม ดูแล้วแบบว่ามันไม่ค่อยมีความน่ารักเท่าไหร่ ก็เลยปรับรูปแบบแพ็กเกจทั้งใหม่หมด มีความน่ารักมากขึ้นนะคะ มีความน่ารักมากขึ้นเนาะ หลายๆแพ็กเกจก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เกือบหมด โพลีเจลก็เปลี่ยนแหละ นะคะหลายๆตัวก็เปลี่ยนแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอามาใช้งานนะคะ มันก็จะรู้สึกถึงความน่ารักมุงมิง เหมาะกับร้านหลายๆแบบเนาะ เพราะฉะนั้นครูก็จะขอฝากตัวเนี้ยไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถทักมาได้ ขวด 170 บาท แต่ดีมาก ครูคัดคุณภาพมาแล้วนะคะ ข้างหลังมีรายการเรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหม เนาะเพราะฉะนั้นครูยังไม่หายไปไหนนะคะ ยังอยากจะทำอยู่เนาะแล้วก็รักที่จะทำมาก เพียงแต่ว่าเวลาที่จะทำมันน้อย เนื่องจากว่าเป็น one man show นะก็คือเราทำทุกอย่างเองหมด ทำให้เวลาที่อะไรหลายๆอย่างมันน้อยลง สอน 7 วัน เป็นเวลา 3 เดือนไม่พักเลย แล้วก็มีไฟในการสอนมากนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ลุกตื่นมาก็ยังรู้สึกอยากทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพบกับคลิป EP ถัดๆไปเนาะ จะพยายามกลับมาลงให้ได้ครบ ทุกเดือน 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 เป็นจะไม่บอกว่าสัญญาแล้วกันกลัวว่าเดี๋ยวเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้จะกลายเป็นว่าเราผิดสัญญา แต่ว่าจะพยายามทำให้ได้และจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกวันนี้ อยู่ได้ด้วยเพราะว่ากำลังใจยังไม่มีเวลาทำแต่กดเข้าไปดูคอมเมนต์ตลอด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับความรู้ ขอบคุณนะคะคำเหล่านี้เป็นกำลังใจแบบซึ้งมากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ หลายคอมเมนต์ สอบถามมาเรื่องเรียน ก็อยากจะรับแต่บางคนอยู่ไกลมาก แต่โดยปกติแล้วขอบคุณ อย่างสุดซึ้งเลยสำหรับคอมเมนต์ดีๆ ทั้งหลายแล้วก็กำลังใจที่มีให้กับครูนะครับ ครูยังอยากทำต่อเนาะช่องนี้ก็คือช่องของ Mama Nail Shop ใครที่ยังสนใจเรียนหรือใครที่รู้สึกติดตามครูและอยากจะเจอครูมาเจอได้ครูอยู่ที่บางแค MRT บางแคเนาะ นั่งรถไฟฟ้า MRT อ่ะมาลงที่สถานีบางแคก็เดินเข้าโรงเรียนครูได้เลยร้านครูได้เลย นะคะ งั้นวันนี้ครูก็จะขอจบการ intro ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มในคลิปถัดๆไปเลยนะคะ โอเค ฝากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราด้วย ของเราไม่ได้แค่เปลี่ยนแพ็กเกจเราค้นคว้าแล้วเราก็หาผลิตภัณฑ์ตัวที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้น เช่นตัวเจลของ Super Base ดีขึ้น นะคะ multi gel ดีขึ้น top เงาขึ้นนะคะ matte ขัดผงได้ sticky foil ลอกแล้ว 100%พยายามจะหาทุกอย่างให้มันดีนะครับงั้นฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ครูด้วยจะเป็นกำลังใจให้กับครูมากๆเลยนะคะโอเคครับ สวัสดีครับ